สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินโรสนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าตรงข้ามกับศูนย์ฮีโน่สกลนครนะคะอ่ะวันนี้นะคะแอดมินโรสก็จะพาไปชมรถ Isuzu D-Max อ่า All New เป็นตัว X Series นะคะคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัว X Series นะคะ สีก็เป็นสีตรงตามรุ่นเลยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ลูกค้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะตัว X Series นะคะดูกันง่ายๆที่ฝากระโปรงนะคะ จะมีชุดสติกเกอร์แต่งแบบนี้ให้นะคะ ลูกค้าเป็นตัว X อยู่ตรงกลางนะคะ และในตัวกระจังหน้านะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยนะ เป็นสีดำสลับกับสี แดงเลือดนกไหมอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะสีแดงช้ำๆแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็มีอ่าสัญลักษณ์ของ Isuzu นะคะ สีแดงอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ในตัวไฟตาคู่หน้านะคะ ลูกค้าก็ส่องสว่างปกตินะคะ ก็มาในรูปแบบของโปรเจคเตอร์บวกกับ Daylight แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ ด้านล่างก็จะมีไฟฉุกเฉินนะคะ ไฟเลี้ยวและก็ไฟตัดหมอกให้นะคะอ่าสวยมากค่ะลูกค้าคันนี้สีแท้สีเดิมเลยนะคะ ยังไม่เคยทำสีนะคะ ลูกค้าและก็เพิ่มเติมนะคะ ก็คือคันนี้นะคะ ก็มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังเท่ๆเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะอ่ะล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมนะคะ ลูกค้าจากศูนย์เลยนะคะ เป็นแม็กสีดำนะคะของ Isuzu เลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าดอกยางก็ยังมีอยู่ครบนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะอ่ะแล้วก็ในตัวของ ประตูนะคะ ตัว กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ด้านล่างลงมาก็จะมีสีดำตัดเล็กน้อย แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะ นี่เพิ่มเติม X Series มีตัว X ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสีแดงสวยๆเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ มามาดูกันเลยว่าจะสวยแค่ไหน นี่ขึ้นชื่อว่า X Series นะคะ ต้องมีสีแดงคาดแบบนี้นะคะอ่ะคันนี้นะคะภายในนะคะก็เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตกแต่งลวดลายด้วยสีแดงเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ ภายในคือแบบยังสะอาดสะอ้านนะคะ ใหม่กริบไม่แพ้มือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยว่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ นี่น้อยไหมล่ะ น้อยมากนะคะเป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้าแค่ สามพัน กว่ากิโลนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะ อ่า มือเดียวจากศูนย์เลยนะ อ่า แล้วก็คันนี้นะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยสีดำสามก้านนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ลูกเล่นต่างๆ โหมดต่างๆนะคะ ก็สามารถกดได้จากตรงพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอสัมผัสตัวนั้นนะ อ่ะในตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ ก็เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้านี่ใช้งานได้ปกตินะอ่ะ นี่สามารถเลือกภาษาและก็โหมดต่างๆนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ในตัวของวิทยุนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็มได้นะคะโอ้
วงความยุติธรรมให้กับลูกความ หลังกรมสอบสวนคดีพิเศษส่งต่อคดีพัวพันเว็บพนันให้ปปช.
อ่ะสามารถลดเสียงได้จากปุ่ม
พิจารณา โดยทีมทนายเปิดเผยเบื้องต้นว่า
อ่าข้างพวงมาลัยได้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ หรือจะเป็นตัวเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ หรือบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะและด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ยังมีกล่องเก็บของเล็กๆให้นะคะ ลูกค้ามีฝาปิดให้ด้วยนะคะ เปิดปิด อ่า นี่ ยังเด้งออกปกตินะคะ และตัวด้านล่างลงมานะคะ ลูกค้าก็จะมีตัวปรับแอร์ให้นะคะ ก็สามารถปรับได้ปกตินะคะ แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำเลยนะคะ นี่ลงมาอีกนะคะ ก็จะมีตัวเสียบชาร์จไฟให้นะคะหนึ่งช่อง และตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี นะคะ อยู่ด้านล่างของเครื่องเล่นนะคะ มีฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เป็นรถอ่าเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ อ่าเกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านอ่าบนสุดซ้ายมือนะคะ ตามที่ตำแหน่งหัวเกียร์แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ เบรกมือก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังล็อกล้อได้แน่นหนานะคะ ในส่วนของที่พักแขนนะคะ ก็มีช่องเก็บของให้นะคะหนึ่งช่อง อืมก็มีขนาด พอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป และในส่วนของเบาะนะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็มาในแบบอ่าคล้ายๆรถแต่งนิดนึงนะคะ มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะอ่าตกแต่งด้วยสีแดงเล็กน้อยนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ และก็มีตัว X ตรงที่ พักศีรษะให้ด้วยนะคะ ทั้งเบาะด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เบาะก็ยังใช้ตัวปรับมือแบบธรรมดานะคะ ยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เบาะสวยมากคันนี้ก็คือภายในสะอาดสะอ้านเบาะก็สะอาดมากนะคะ แล้วก็เบาะแคบด้านหลังนะคะ เป็นเบาะ หุ้มหนังสีดำนะคะ ทั้งตัวเบาะและตัวพนักพิงนะคะนี่ อ่ะเบาะก็สามารถเปิดออกได้นะคะ และด้านล่างเขานะคะ จะมีช่องเก็บ อุปกรณ์อะไรชุดแม่แรงนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ล้ออะไหล่เราก็มีให้นะคะ ลูกค้ารถของเราทุกคันมีล้ออะไหล่ให้ทุกคันนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ เมื่อกี้ก็ให้ดูทางด้านหน้าและก็ภายในตัวรถไปแล้วนะคะอ่ามาดูส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เท่ๆเลยนะคะ มีคาดแบบนี้แน่นอน X Series นะคะ X Series แท้นะคะ ลูกค้าคันนี้อ่าก็อ่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่มีสติกเกอร์ X Series ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าทั้งคันเลยนะคะ ไฟนะคะก็ยังส่องสว่างปกติทุกดวงนะคะ ตัวข้อไฟไม่มีแตกไม่มีบุบนะคะ ลูกค้าอ่าเราก็เช็คให้อีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ และเพิ่มเติมนะคะคันนี้นะ ตรงที่เปิดฝาท้ายนะคะ ลูกค้ามีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะหนึ่งตัวนะคะ ก็ ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ ตรงด้านหลังตรงโน้นนะ อ่ะใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ไว้ขนของนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเราก็มีหมดนะคะ ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนนะคะ ยี่ห้อไหน ราคาประมาณเท่าไหร่ผ่อนไม่เกินเท่าไหร่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็จะมีทีมงานนะคะ ก็ คอยตอบแชทลูกค้าและก็นำเสนอรถให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้นะคะ ลูกค้าขอแค่มีแค่บัตรประชาชนก็สามารถออกได้แล้วนะคะอ่ะอย่างเช่นคันนี้นะคะตัว X Series ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าออกรถกับเราในช่วงนี้นะคะ ลูกค้าใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ลูกค้าลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะอันนี้คือทำส่วนลดให้เลยนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะหารถมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ